สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับโค้ชเก๋วันนี้ครับ กับมุมมองทองคำประจำวันอังคารนะครับที่สองนะครับของสัปดาห์และที่สองของกรกฎาคมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปิดเดือนมานะครับ เมื่อวานเนี่ยโค้ชฟิล์มก็น่าจะพาดูแล้วล่ะ ตั้งแต่ Time Frame Month Time Frame Week จน Day เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดเดือนใหม่นะครับ จะเป็นยังไงและมุมมองการเทรดของทองคำวันนี้จะไปในทิศทางไหนนะครับ ถ้าใครเนี่ยเมื่อวานได้ได้สังเกตเห็นกราฟของทองคำนะ ค่อนข้างจะพักตัวนะครับ อยู่ในกรอบเนี่ย สองสามสองศูนย์ถึงสองสามสี่ศูนย์ นะครับ เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับใน Time Frame ของ Day สองแท่งก่อนหน้านะครับ ก็ค่อนข้างจะพักตัวในในแนวเท่าๆกันแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ สองสามสองศูนย์ถึงสองสามสี่ศูนย์ เดี๋ยวไปดูใน Time Frame เล็กกว่านี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ และวันนี้ต้องดูว่าราคาทองคำเนี่ยจะปรับตัวเลือกทางไปในทิศทางไหนนะครับ รวมไปถึงอาจจะพักตัวไปนะครับ จนถึงวันศุกร์ก็ได้ เพราะวันศุกร์นี้มีข่าวสำคัญคือ Non Farm Payroll นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีจุดเข้าเทรดอะไรบ้างดีกว่านะครับ ในใน Time Frame ของ Day นะครับ ทุกคนวันนี้ Time Frame Day นะครับ แท่งเทียนของ Day เมื่อวานนะปิดเขียว น่าสนใจนะ ก่อนหน้านั้นคือวันศุกร์เนี่ยเขากลับ ขึ้นไปเนี่ยปิดแดงและรูดกลับลงมาเป็นโดจิ แล้วเมื่อวานก็ปิดเขียว แต่ถามว่า ไม่เป็นโดจิไหมก็ไม่ใช่นะฮะ จะเป็นโดจิชัดเจนเลยก็ไม่เชิงนะครับ ค่อนข้างจะปิดเขียวในรูปแบบของมีแรงซื้อขึ้นมา แต่ไม่ได้มา แต่ไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อหรือมีแรงซื้อจำนวนมากที่อยู่ในชุดแถวนี้นะครับ มีโอกาสครับวันนี้ก็ต้องมองต่อ ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเฮ้ยจะมีโอกาสขึ้นไปเลยทันทีมากกว่าลงไหม อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ วันนี้อาจจะต้องดูแท่งเทรนของ Day อีกหนึ่งวันนะครับ ทุกคนว่าจะปรับตัวไปที่ในทิศทางไหนต่อกันแน่นะครับ จริงๆใน Time Frame Day เนี่ยมีโซนชุดนี้นะครับ เป็นโซนของ ซี พี นะครับ แล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ แต่ว่านะครับราคาก็ทำลายโซนไปแล้ว แต่ถ้ามีโซนนี้ก็ต้องมีโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนที่เขาสร้างนะครับ ซี พี ตรงนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นโซนนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วราคาก็ test อยู่ที่โซน supply ชุดนี้แหละ มันเลยทำให้ราคาเนี่ยไม่ได้ปรับตัวนะครับ มีแรงซื้อขึ้นไปชัดเจน เป็นแท่งเขียวชัดเจน แล้ววันนี้มีโอกาสปรับตัวลงต่อไหม ก็มีได้ทั้งสองทางนะครับ อยู่ในชุดของ supply กรอบใหญ่ตรงนี้ผมขออนุญาตลบออก เพราะว่านะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย อาจจะนะครับ ใช้ในชุดเล็กแทนนะครับ แล้วผมจะลงไปดูโซนของ Time Frame ที่เล็กกว่านี้ เนื่องจากมันกว้างมากๆนะครับ เราจะเข้าเทรด sell เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า supply ค่อนข้างจะไกล อ่า supply ค่อนข้างจะกว้างและ เอส แอล ค่อนข้างจะไกลนะครับ เป็น สี่พัน จุดแบบนี้นะครับ ขอลงไปดูใน Time Frame ย่อยกว่านี้ละกันนะครับ Time Frame Day น่าสนใจครับทุกคน น่าสนใจตรงไหนนะครับ ราคาก่อนหน้านี้นะครับทำ High และ Low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่จุดนี้นะครับที่ High ต่ำลงนะครับ แต่ Low ล่าสุดที่ส่งลงมาไม่ได้ทำ low ต่ำลงกว่า low ก่อนหน้า มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ หรือมีโอกาสที่จะพักตัวต่อแบบนี้ก็เป็นได้นะครับใน Time Frame Day นะครับ วันนี้จะเทรดยังไงไปดูกันนะครับ ขอลงไปดูที่ สี่ ชั่วโมงกันต่อ ใน Time Frame ของ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมทุกคนราคาค่อนข้างจะพักตัวชัดเจนมากๆนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ วันนี้จะเทรดยังไงเนี่ยต้องรอทิศทางเลยหลุดลงมาค่อยเทรดบัตรหรือกลับขึ้นไป เราจะเทรดยังไงนะครับนะครับ เราจะเห็นว่าราคานะครับ อย่างที่พูดไว้ตอนแรกเลยนะครับ ราคายังคงติดอยู่ที่ สองสามสี่ศูนย์ นะครับ ตลอดสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยราคาติดที่ สามสาม สองสามสามศูนย์ นะทุกคน สองสามสามศูนย์ แต่ในชุดนี้นะครับ ราคามา test ติดอยู่ที่ สองสามสี่ศูนย์ และพักตัวครับ อยู่ระหว่าง สองสามสองศูนย์ ตรงนี้ประมาณ สองพัน จุด ทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยเป็นชุดพักตัวแถวนี้หมดเลยนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ วันนี้ถ้าหลุดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ย ก็สามารถพิจารณาเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะ เออ โอเคนะครับ ตอนนี้ใน สี่ ชั่วโมงเราเห็นอะไรบ้างนะครับ กลุ่มก้อนชุดนี้เป็นพักตัวทั้งหมดขออนุญาตไม่ได้ตีสวิงอะไรชัดเจนเป็น sideway นะครับ ขอเริ่มแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเดินทางแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ทำสองสวิงตีลงมาได้นะครับ แล้วก็เป็นเทรนขาลงนะครับ และราคานะครับก็เบรกขึ้นไปครับทุกคน เบรกขึ้นไปนะครับ วันนี้ถ้าราคากลับลงมานะครับ กลับลงมาจากสวิงชุดนี้เลยนะครับ มีมุมมองว่านะครับ มีกรอบของ คิว เอ็ม Buy ที่จะ follow trade buy ขึ้นไปได้นะ กรอบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคานะครับ อ่า ราคาแถว สองสามหนึ่งศูนย์ <coughs> จุดนี้เลย อ่า สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับ สามารถพิจารณาเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ ใน pattern ของ คิว เอ็ม Buy เนื่องจากราคาจากเป็นเทรนขาลงลงมาแล้วขึ้นไปเบรกได้เรียบร้อยแล้ว เราจะรอราคาปรับลงมาครับ test นะครับ ที่ชุดนี้แล้วค่อยปรับตัวยก low ยก high ขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสนะ มีโอกาสเป็นภาพนี้ ทีนี้นะครับ เมื่อราคานะครับทำโครงสร้างแบบนี้นะครับ break trend ขาลงเรียบร้อย เราก็จะได้ demand zone ชุดนี้นะครับ demand zone ชุดนี้ที่ราคาเนี่ยยังคงมีผลงานนะครับที่เบรกขึ้นไปนะครับ ในชุดแถวนี้นะครับก็จะมี สองพันสามร้อย อีกราคาหนึ่งนะครับนะราคาหนึ่งนะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมา test แถวชุดข้างล่างนี้นะครับสามารถพิจารณาเข้าเทรดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทองหรือ คิว เอ็ม Buy ใน Time Frame ย่อยลงไปกว่านี้นะครับ เช่น เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรดได้นะครับ ในชุดเนี่ยที่เราเห็นติดๆมาของ Time Frame Day เนี่ย มันยังคงติด demand ของกรอบ Time Frame Day ใหญ่ๆนะ แถวข้างล่างใหญ่ๆเลยนะครับ ของ Time Frame Day ขอพาไปดูอีกทีนะครับ ในชุดนี้นะครับที่ยังไม่หลุดไปนะครับ ผมมองว่าแถวนี้เริ่มเป็นแนวรับแล้วละแถว สองพันสามร้อย นะครับ มองเป็นแนวรับแล้วละเนื่องจาก demand แถวนี้ค่อนข้างจะใช้ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ใช้ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ฉะนั้น มาโฟกัสที่ demand ชุดใหม่ก็คือ demand break trend line ตรงนี้นะครับ สองพันสามร้อย เช่นเดียวกัน แต่เป็น demand ชุดใหม่นะครับทุกคน โอเคนะทีนี้ supply เมื่อกี้ล่ะของ day ที่เราตีมันกว้างมากนะครับ ก็จะมี supply ของ สี่ ชั่วโมงชุดนี้ครับ ที่ทำผลงาน break trend line เช่นเดียวกัน จะเป็นเบรกโครงสร้างขาขึ้นฝั่งด้านซ้ายเนาะที่ขึ้นมานะครับ ก็เบรกที่เป็นลงลงไป ทีนี้นะครับ น่าสนใจมากๆว่าถ้าราคานะครับปรับตัวขึ้นไปหรือลงมานะครับ ตัวนี้ถ้าราคาปรับตัวลงมาก็มีโอกาสทำเป็นเทรนขาลงลงมาแบบนี้ ถ้าราคาลงมาเป็นเทรนขาลงแบบนี้หรือลงมาแบบนี้เลยเนี่ย ตรงแถวชุดข้างล่างก็จะต้องรอพิจารณาเทรดมี confirm เช่นเดียวกันนะครับ และในทางเดียวกันนะครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปต่อเนี่ยราคาก็จะเป็นเทรนขาขึ้นต่อนะแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะเข้าเทรด sell นะครับ ก็ต้องพิจารณาเข้าเทรดโดยมี confirm เช่นเดียวกัน เช่น พฤติกรรมทองหรือ คิว เอ็ม Sell นะครับ รอราคาเปลี่ยนเทรนลงมาก่อน เราค่อยเข้าเทรด sell นะครับ นี่คือชุดกรอบบนและกรอบล่างนะครับ ที่ในช่วงตลาดอเมริกามีโอกาสมาถึงนะครับ หรือจะพักตัวอยู่แถว สองพัน จุดนี้เลยอ่ะ แล้วไปเบรกเอาข่าว Nonfarm ก็ได้นะครับ ทางนี้ทางนั้นถ้าเป็นกรอบกว้างๆทิ้งไว้ให้สำหรับพี่ๆทุกท่านแล้วกันนะครับ ถ้าพิจารณาเข้าเทรดรอ confirm แต่นะครับ เอาใกล้กว่านี้ได้ไหมที่เราจะสามารถเข้าเทรดได้นะครับ ขอพาไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมง ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยครับค่อนข้างจะพักตัวเป็นทรงรูปทรงเดียวกันของ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ไม่ได้มีในชุดที่ชุดไหนที่แตกต่างกันมากนัก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แค่อยากจะพาทุกท่านนะมาดูในชุดของ หนึ่ง ชั่วโมงนี่ ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ปรับตัวขึ้นต่อแล้วสร้างโซนนะครับทุกคน สร้างโซน demand ไว้นะครับ แล้วขึ้นไปยืนเหนือ สองพันสี่ร้อย เอ่อ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ แบบนี้ เป็นแท่งเขียวขึ้นไปนะครับ เราจะสามารถที่จะรอราคาลงมา test สองพันสามร้อยสี่สิบ แล้วพิจารณาเทรด buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ สามารถ buy ขึ้นไปถึง สองพันสามร้อยหกสิบ เลยได้เลยนะครับ นี่นี่คือภาพมุมมองนะ ถ้าระหว่างวันนี้นะครับ ราคาสร้างโครงสร้างใหม่นะครับ สร้างเทรนใหม่นะครับ สร้าง demand หรือ supply ใหม่ ก็สามารถพิจารณาเทรด buy follow ขึ้นไปหาข้างบนได้เช่นเดียวกัน และในทางเดียวกันนะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมาเนี่ยของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมา test นะครับ ชุดนี้นะครับ เราสร้างโซนไว้แถวนี้นะแถว สองสิบ แล้วปรับตัวลงมาอาจจะ test เด้ง คิว เอ็ม buy นะครับ แล้วถ้าติด supply ชุดนี้นะครับ อาจจะใช้ในเรื่องของ hit นะครับ หรือว่าเป็นในเรื่องของถ้ามี คิว เอ็ม ใน time frame ย่อยนะครับ ก็สามารถพิจารณาเข้าเทรดนะครับได้ ขอให้มี confirm นะ เพราะชุดเนี้ยติด คิว เอ็ม buy ของโครงสร้างของ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป ก็สามารถพิจารณาเทรด sell ได้นะครับ แบบนี้ก็สามารถพิจารณาเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่หน้า sell ผมมองว่าถ้านะครับหลุด สองสามศูนย์ศูนย์ ไปน่าสนใจกว่านะครับ จุดเมื่อกี้ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ เนื่องจากติดโครงสร้างขาขึ้นที่จะปรับตัวขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยน่าสนใจนะครับ ถ้าหลุด สองพันสามร้อย เนี่ยถึงจะมอง sell ต่อได้อย่างน่าสนใจประมาณนี้นะครับ แผนเทรดวันนี้มีประมาณนี้นะครับ จุดที่สามารถ mark ราคาได้เลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนะครับกรอบ คิว เอ็ม Buy สองพันสามร้อยสิบ กับ สองพันสามร้อย เนี่ย mark ราคาได้เลยนะครับ มีมุมมองว่าน่าสนใจรวมไปถึง สองพันสามร้อยหกสิบ ตรงนี้เป็นจุดที่ sell นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอ mark ไว้ว่าต้องมี confirm ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เพราะว่าราคาเป็นเทรนหมดแล้วนะครับ ถ้าปรับตัวลงมาเนี่ยรอ confirm ก่อน รอการเบรกของราคาก่อน รอ confirm ว่าราคาจะกลับตัวนะครับ เราค่อยพิจารณาเข้าเทรดกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ มุมมองมีอยู่กรอบของทองคำมีโอกาสที่จะวิ่งประมาณนี้แหละนะครับ อย่างแรกเลยอาจจะ test นะครับ หรือ sideway อยู่ในช่วง สองพัน จุดแบบนี้ก็ได้นะครับ จริงๆในชุด สองพันสามร้อยยี่สิบ หรือ สองพันสามร้อยสี่สิบ ถ้ามี Confirm Scalping ก็สามารถเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มองเป็นมุมมองภาพของโครงสร้างหลักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว เจอเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับมุมมองทองคำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ